อันเป็นที่มาของเรื่อง ฮากแข้ว อยู่ บ่อนกวดพยาธิแห่งหนึ่ง เอิ้นว่าคลินิกแหละเนาะ มีคนเจ็บ เข้าไปเพื่อกวดพยาธิ เนาะเวลานั้นท่านหมอประจำห้องคลินิกเพิ่นกำลังพักผ่อนเนาะ เลยเสือบหลับไป คาตั้งว่าซั่นซะ ฝ่ายคนเจ็บนี่เข้าไปแล้ว เคาะประตูป๊อกๆไขแอดเข้าไป ท่านหมอก็หูเมื่อขึ้นโอ้สบายดีแล้วว่าเนาะ นางนั่นสบายดี เจ้ามาหยังเนาะ ให้ค่อยรับใช้ทั้ง มากวดพยาธิขนาด พยาธิหยังแล้วว่า พยาธิยิงเนาะ เราฟังขี้ตาแน่ท่านหมอก็ได้ บ่ได้แนมเบิ่งคักเลยว่าไผเป็นไผได้ทราบจังซั่นก็เลยบอกนางนั้นว่า ขึ้นเตียงท้า แล้วก็เข้าไปห้องน้ำก่อนเนาะเพื่อไปใส่ศพมือศพหยังเดสิมากวดพยาธิยิงว่าซั่นซะ นางคนเจ็บนี่ คิดตกใจและก็ย้าน ท่านหมอนี่บะ แล้วเข้าไปในห้องน้ำหรือไปในห้องนี่ไปใส่ถุงยางอนามัยบ่หรือเฮ็ดหยังโอ้ยบ่ได้แต่กูลักหนีก่อนว่าซั่นดิ ว่าเท่านั้นก็ลักหนีเนาะ แล้วก็มีนางหนึ่งบาทนี่ เราก็เจ็บได้บาด ก็มาเข้ามาคือกันเนาะ มานั่งแทนมองปักอย่างแหละ บุเดียวนั้นก็ท่านหมอออกมาจาก ห้องพุ่น เว้าขึ้นว่าห้วย ข่อยคือให้เจ้าขึ้นเตียงเจ้าคือบ่ขึ้นนอนเตียงท้าว่าซั่น เอา นางนั่นเราคิดว่าเอา ขึ้นนอนเตียงเฮ็ดหยังหนอป่านนี้ เออก็ย่าแหละต้องตามใจแพทย์หมอ เพื่อว่าอยากดีพยาธิเด้ เราก็ขึ้นไปถึงเตียง ท่านหมอยังสั่งให้นอนลงอีกเนาะ แล้วก็นอนลงเนี่ยก็ค้างหินหินอยู่แหละ ค้างเจ็บเนาะ ท่านหมอบอกว่าเปิดสินขึ้น เอาบัดนี้แห้งสงสัยนางนี่สิเปิดหยังศีลบัดนี้ ปัญญากเศร้าพยาธิเนาะท่านหมอยังเว้าตื้มอีกเลย อยากเศร้าพยาธิบ่ต้องอายแพทย์อายหมอ มือหนึ่งนี่ค่อยกวดตั้งสองห้อยคน แล้ววะ โอ้คันคือจังสั้นนางนั่นล่ะ เปิดขึ้นแล้ว เปิดขึ้นแล้วยังใส่สลิปอยู่ก็บอกว่าถอดสลิปออกเนาะท่านหมอ แล้วก็ ปฏิบัติแหละ ท่านหมอก็ลงมือโลดแล้วบัดนี้กวดพยาธิยิงเลยเนาะ เอากล้องซองมีหยังตะพึดตะพือแล้วบาดนี้ ซอกเบิ่งเด้เนาะกวดเบิ่งควนไปแจนั้นควนไปแจนี้ นางสาวนั้นก็ยังค้างหินหินเจ็บแหงเจ็บขึ้นเนาะ ก็เลยท่านหมอสงสัยว่าอ้าว แม่นเจ้าเจ็บใส่กันแท้ เนาะ เจ้า บอกมาเบิ่งข่อยคือกวดเบิ่งหมดแล้วมันคือปกติอยู่แล้ววะ นางนั่นเลยตอบว่า ขน้อยเจ็บแข้ว เอ้า เจ้าคือบ่บอกข่อยว่าเจ็บแข้ว ขน้อยคิดว่าท่านหมอซอกหาฮากแข้วอยู่หั่น เรื่องต่อไป เรื่องนี้ให้ชื่อว่า ยังบ่ไปถึงจุดหมายเทื่อ อยู่ที่คลินิก กวดพยาธิหญิงแห่งหนึ่ง ท่านด็อกเตอร์กำลังกวดพยาธิหญิงอยู่ นางสาวพร นามสมมุติ เป็นคนเจ็บ ขณะที่ท่านหมอ เอานิ้วมือ จกเข้าไป ส่องคอดเนาะแล้วก็ไง่ใต้ไง่เหนือ ขณะนั้น หมู่ของด็อกเตอร์สัมปโทรศัพท์มาบัดนี้ มือขวานี่แง่เนาะ แต่มือซ้ายจับโทรศัพท์มา โทรหากันกับหมู่เลยหมู่โทรมาว่าจะ โทรมาถามว่าเส้นทางไปเฮือน ของหมู่อีกผู้หนึ่งอยู่ไสวะ ท่านหมอก็เลยบอกว่า เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเนาะทางนี้มือของเราก็สุกไปทางขวาบุตรหนุ่มว่าไปฮอดไฟแดงหยุด เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหยุดสั้น นั่นแหละ ว่านี่นางพร รู้สึกว่าจังใดก็บ่จักเลยค้างหินหินอยู่ ท่านหมอว่า เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่บ่อนนั่นนะเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วว่าจังได๋ทางนางพรก็เลยตอบขึ้นมาว่า บอกเพิ่นไปเรื่อยๆท่านหมอ เพิ่นยังบ่ได้เห็นหม่องที่เพิ่นอยากไปแด้ขะน้อย บอกไปเรื่อยๆเพิ่นยังบ่ได้ถึงจุดหมายเทื่อ <laughs> หมดเวลาเสียง รายการที่จำจาก ครบสิบเรื่องพอดีท่านที่เคารพเนาะ ขอขอบมุกขอบใจกับผู้ติดตาม ผู้สนับสนุน ผู้อุ้มสู้ ผู้สุกยุรายการนี้เนาะ โอกาสหน้า สุดที่สอง พบกันอีก ก็คงจะมีเรื่องดีๆ เรื่องม่วนๆมาฝากมาต้อน ท่านที่เคารพและเพื่อนมิตรสหายเบิดทุกผู้ทุกคนอวยพรทุกท่าน จงมีแต่ความสุข ความเจริญ สุขภาพเข้มแข็ง มีเงินมีคำกับแก้ว ใส่หลายๆ ลาภยศสรรเสริญ อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
อาบน้ำมันกินน้ำเย็น เออ